กลางวันนี่จะจุกเสียดมากๆเลยกลางคืนนี่นอนไม่ได้เลยตี 2ตี 3กว่าจะได้นอนนะตอนนี้เข็ดแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> คือจะไม่ปฏิบัติอย่างนั้นอีกแล้วคือมันทรมานมันนอนไม่ได้
อ่าฮะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ TingNet Family นะคะวันนี้ติ้งก็เหมือนคลิปที่ติ้งเคยลงไปนะคะก็เกี่ยวกับกรดไหลย้อนนะคะทีนี้ติ้งก็จะมี ผู้ที่ยืนยันอีกหนึ่งท่านนะคะก็คือคุณน้าของติ้งเองนะคะจริงๆติ้งก็ไม่ได้บอกน้านะคะแต่ว่าน้า search ไป search มายังไงไปเจอคลิปติ้งนะคะก็เลยก็จะมาสัมภาษณ์คุณยายฝนนะขออนุญาตเรียกยายฝนแล้วกันนะคะเพราะว่า <laughs> เรียกแทนนะคะเพราะว่ายายฝนก็คือมีอาการกรดไหลย้อนนะคะเป็นหนักมากๆเลยนะคะยายบอกว่า โอ้บางทีก็บางวันก็ทำงานไม่ได้แล้วก็กลางคืนนอนไม่หลับนะคะเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ยายฝนนะคะว่ายายฝนมุมตรงนี้น่าจะขาวกว่านะไหนมุมนี้มุมนี้ก็ขาวมุมนี้ก็ขาวนะคะเดี๋ยวสัมภาษณ์ยายฝนนะคะ นี่นะคะก็คุณยายฝนนะคะยายฝนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยายฝนมีการกรดไหลย้อนยายฝนเล่าแบบตอนแรกเลยที่เจอติ้งน่ะยายฝนบอกว่าเป็นมีอาการแบบไหนบ้าง
โอ้จะ กลางวันนี่จะจุกเสียดมากๆเลยกลางคืนนี่นอนไม่ได้เลยตี 2ตี 3กว่าจะได้นอนนะประมาณตี 3อ่ะถึงจะได้หลับเพราะว่าลมมันจะออกหมดก่อนอ่ะ
อืม อือฮึ
ถึงจะได้นอน
อือฮึ
ทีนี้ ไปเจอคลิปน้องติ้งใน YouTube
อือฮึ
น้องติ้งเห็นน้องติ้งบอกว่าอยากกินข้าวกับน้ำพร้อมกันเลยทำดูตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆเลยจะไม่กินข้าวพร้อมน้ำแล้วค่ะ
อืม
จะกินน้ำก่อนกินข้าวสักประมาณแบบนานหน่อยนึงอะประมาณเป็นชั่วโมงเลยค่ะทีนี้หลังจากกินข้าวเสร็จจะเพราะคืออาการหนักมาก
อือฮึ
ก็จะกินข้าว กินข้าวเสร็จกินน้ำประมาณอีกหลังกินข้าว1 ชั่วโมงเลย
1 ชั่วโมงเลย
ตอนนี้จะดีขึ้นมากๆเลยหายนอนได้เป็นปกติเลยค่ะ
สบายตัวขึ้นเนาะยายฝนเนาะ
ใช่ค่ะนอนได้แล้วแต่ก่อนนี้จะนอนไม่ได้เลยทรมานมากจุกเสียดทำงานไม่มีความสุขนอนก็ไม่ได้
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
มันหนักหนักหนักมากอาการหนักมาก
ค่ะ อาการหลักๆก็คือจุกแน่น
จุกแน่นเสียด
อือฮึ
ตีไปถึงยอดอกอะ
อือฮึ
จุกแน่น
แล้วก็เมื่อก่อนคือยายฝนมีพฤติกรรมก็คือชอบกิน
กินข้าวกับน้ำพร้อมกันใช่
ข้าวกับน้ำอือฮึ
กินข้าวกับน้ำพร้อมกันเลยเป็นประจำ
โอ้โห
ทำมาเป็นประจำเลย
อ่าฮะหลายสิบปีเลย
ใช่ค่ะเป็นหลายสิบปี
ตั้งแต่สาวๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นประจำตอนนี้เข็ดแล้วค่ะ
อือหือ <laughs>
<laughs> คือจะไม่ปฏิบัติอย่างนั้นอีกแล้วคือมันทรมานมันนอนไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะไม่ต้องกินยาเลยเนาะตอนนี้เนาะยายฝนเนาะ
คือไม่ได้กินยาแล้วไม่ได้กินยาแทบจะไม่ได้กินยาเลยปกตินี่ถ้าเกิดเป็นอาการอย่างนี้ปุ๊บจะกินยาขับลมในกระเพาะเป็นประจำเลย
เออ อือฮึ แล้วก็ดีขึ้นนิดนึง
ใช่
อ
ก็จะดีขึ้นแป๊บเดียวมันก็ยังไม่ได้ว่าจะหายอย่างเงี้ย
ืม อือฮึ ค่ะ
มันก็ไม่ได้หายขาดเหมือนตอนนี้
อ่าฮะ
ตอนนี้คือดีมากเป็นปกติ
อ่าฮะ
จะไม่กินข้าวพร้อมน้ำอีกแล้ว
อ่านะคะก็ขอบคุณยายฝนมากๆนะคะ
ค่ะ
นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเหมือนที่ติ้งเคยบอก คือไม่ต้องทานยานะคะ แต่แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสหนึ่งตัวอย่างนะคะ เพราะว่าติ้งจะบอกเสมอว่านะคะ คือถ้าคนที่เป็นนานมากๆอ่ะยายฝนคือทำแค่วันสองวันคือรู้สึกว่าดีขึ้นเลยใช่ไหมนานเห็นไหมคะ
ใช่เลย วันสองวันเท่านั้นเองดีขึ้นนอนได้เลยนะวันสองวันน่ะ
คือยายฝนปฏิบัติแบบ1ชั่วโมงเลยนะคะ เหมือนที่ติ้งบอกว่าแค่ครึ่งชั่วโมงเลยแค่ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ แต่ยายฝนคือก่อนทานข้าว1ชั่วโมงและหลังทานข้าวอีก1ชั่วโมง คือยายฝนทำเคร่งมากๆนะคะ
ใช่
ดังนั้น ใครที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่นะคะ ลองไปทำตามนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ติ้งก็จะเพิ่มอีกนิดหน่อยก็คือ เคี้ยวข้าวให้นานขึ้น เคี้ยวข้าวให้ละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะ บางคนคือ
เอออันนี้ก็ใช่
เคี้ยวแบบ
ยายฝนเป็นคนกินเร็ว
เห็นไหมบางคนกินเร็วคือเคี้ยวข้าวไม่ยังไม่ละเอียดแล้วก็กลืนลงไปเลยคือมันทำให้กระเพาะของเราอะทำงานหนักเกินไปนะคะ สิ่งที่ติ้งจะเพิ่มก็คือเนี่ยก่อนทานข้าวและหลังทานข้าวขั้นต่ำครึ่งชั่วโมง แล้วก็เคี้ยวข้าวให้ละเอียดนะคะเคี้ยวข้าวให้ละเอียดเคี้ยวข้าวให้นานขึ้น แล้วก็กินเสร็จไม่แบบว่าไม่เอนตัวทันทีไม่นอนทันที อันนี้ก็เป็น
อืมใช่ใช่ยายฝนทำอันนี้ยายฝนทำ
กินข้าวเสร็จนอนเอนไปเลย
กินแล้วนอนเลย ใช่ใช่
<laughs> นะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ไม่กี่ตัวอย่างนะคะสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน คือคุณแค่ลองทำตามแบบที่ติ้งบอกนะคะ ก็คืออาการคุณดีขึ้นแน่นอนรับรองเลยนะคะ ดังนั้นใครที่บางคนบอกว่าเฮ้ย ยังไม่ลองทำเลยก็มาบอกติ้งแล้วจะเห็นผลเหรอกินยาอย่างงี้คือติ้งอยากจะบอกว่าให้คุณเปิดใจลองดูนิดนึงนะคะ มันไม่ได้เสียหายอะไรกับการที่คุณกินยามา30 40 ปี แล้วก็ลองปรับเปลี่ยนแค่พฤติกรรมในการทานน้ำนะคะ
เห็น
คุณดีขึ้นแน่นอนนะคะ
ไปซื้อยา
ยังไงก็
ทำแบบ
ฝากเอาไว้นะคะสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่นะคะฝาก
กินก็ซื้อยา มีคนสั่งไป
ติ้งคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่กำลังหาทางแก้ไขตัวเองอยู่นะคะยังไงก็
เขาบอกว่า พี่ติ้งนอนไม่ได้เลย ไปเจอดีนะไปเจอไอ้คลิปน้องติ้งอ่ะ
ยายฝนบอกว่าโชคดีที่ไปเจอคลิปติ้ง <laughs>
เอ อโชคดีอ่ะไม่งั้นก็ยังไม่หายหรอก
เห็นไหมคะ
จะไปหาหมอแล้วด้วยคือไม่รู้สาเหตุ
อืม อ่าฮะ
เพราะน้องติ้งที่แรกยายฝนไม่รู้สาเหตุ
อ่าฮะ
จะไปหาหมอ
ค่ะ
ตอนนี้รู้สาเหตุเลยรู้สาเหตุแล้ว
อืม อือฮึ
กินข้าวพร้อมน้ำแล้วก็นอนกินข้าวอิ่มปุ๊บแล้วก็นอนเลย
นอนพักเลยนอนเล่นโทรศัพท์เลย
ใช่ นอนเลยนอนแล้วก็ดูโทรศัพท์
นะคะ อืม
อาการก็หนักเลยทีนี้
เวลาเป็นกลางคืนนี่นอนไม่หลับเลยนะคะติ้งจะบอกให้
นอนไม่ได้ไม่ใช่นอนไม่หลับนอนไม่ได้
โอ้ทรมานเลยใช่
มันเจ็บมันจุกมันเสียดทำให้เรานอนไม่ได้เลย
อือฮึ
อืม
ดีขึ้นเลยนะคะ ดังนั้นฝากบอกเพื่อนๆคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่เนาะยายฝนเนาะก็ลองทำตามดูใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ลองทำตามดู
หายจริงค่ะ ดีขึ้นเยอะ
ไม่ต้องเปลืองเงิน
ใช่ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ
แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ
ใช่ ไม่กินข้าวพร้อมน้ำและไม่นอนตอนหลังจากกินข้าวแล้ว
วันนี้ ค่ะ เคี้ยวข้าวให้ละเอียด
ใช่ค่ะ
นะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ลองทำตามดูเนาะยายฝนเนาะวันนี้ก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากส่งให้คนที่คุณรักลองฟังดูนะคะ เขาอาจจะหายเลยก็ได้นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
บ๊ายบาย ที่เคยบอกยายฝนอยู่เป็น10 ปีแล้วแต่ยายฝนลืมไปแล้วว่า
อ่าฮะตั้งนานแล้วอ่ะฮะ อ่า
มันไม่ลืมไปแล้ว
อยากกินข้าวพร้อมน้ำอ่า
ใช่มันลืมไปแล้วเราไม่รู้สาเหตุว่าเราเป็นอะไรอ่ะก็ไป
อือฮึ
search ดูใน YouTube ว่าพิมพ์ดูว่าเราเป็นอะไร
อ่ามีอาการแบบนี้ใช่ไหม
มันเป็นอะไรกันแน่แต่มันก็ไม่ถึงกับกรดไหลย้อนไอ้ที่ว่าแบบแสบๆเจ็บๆมันไม่ถึงขนาดนั้น
อ่าฮะ อ่า
จ้ะ
มันคืออาการเรากินข้าวพร้อมน้ำแล้วไปนอน
อืมอืม
มันไม่ถึงกับว่าออกแสบออกร้อนมันไม่ถึงกับกรดไหลย้อนไง
อืม
มันเป็นเกี่ยวกับลม
อืมลมตีขึ้น
ใช่ นี่แหละพฤติกรรมในการกินน้ำกับข้าวพร้อมกันแหละ
ไอ้นั่น มันบอกว่ามันไปหาหมอที่ทุกหมอ คนที่ทำงานเอกไปรษณีย์ พ่อเองบอกว่าป้าหนูขอบคุณมากหนูหายแล้ว
แล้วบอกเลยรีบแชร์ให้น้องฝันน้องฝันดูไหมน่ะที่แม่แชร์ให้น่ะนัตติ้งเอพี่ติ้งเด็กที่อันไปน่ะหนูไม่ได้ดูดีแบบยังไม่น้องฝันยังไม่ได้สนใจหรอกส่งอะไรไปก็ไม่ได้ดู
อือฮึ เด็กน้อยอยู่ไง พออายุมากจักหน่อยแหละจะรู้เลยว่าเวลาเป็นมันทรมาน
เราก็ไม่อยากให้น้องฝันมันเป็นเหมือนเราไงเราก็เลยแชร์ไปดูซิพี่ติ้งเขาอยู่ใน YouTube เขาสอนนี่นะเขาบอกนี่นะแม่หายจริงๆได้นี่นะ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ได้ดูไม่สนใจหรอก
ยังเด็กอยู่ธรรมดาแหละทุกคน
เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวพูดอะ
แล้วเป็นแล้วจะรู้
ถ้าเป็นน่ะจะหนักกว่านั้น
อือฮึ
เพราะว่า น้องฝันกินข้าวกับน้ำมากถึงมากที่สุด
ยินมากกว่ายายฝนอีก
มากมากเลย
อืม
อันนี้เราแค่กินอันนี้เราแค่กินข้าวเสร็จแล้วกินน้ำทันที
อ่า
บางทีก็ระหว่างกินข้าวก็มีน้ำบ้างแต่น้องฝันเนี่ยหนึ่งคำน้ำด้วยหนึ่งคำสองคำน้ำด้วยหนึ่งคำอยู่เป็นประจำแบบนี้ตลอดเวลา
อ่าฮะ ข่าวคำน้ำคำ โอ้ เราเราน้องฝันน้ำหนักเยอะ
90 กว่าโลแล้วมั้ง
นั่นแหละจะโตอีกสักหน่อยแหละจะเห็นจะรู้เลยว่ามันระบบ
แล้วตอนไปฉีดยาน่ะหมอความดันขึ้นหมอให้นั่งพักก่อนนะเพราะมันอ้วนไงเราบอกให้ลดก็ไม่ลดเนี่ยพี่ตู้ไม่รู้จะทำยังไงกับน้องฝัน